พอดีวีโอตัดไป รู้ทำไมถึงตัดนะคะ สุก็มาเชื่อมตรงนี้ ถักโซ่ห้าแล้วก็มาลงตรงนี้ แล้วก็รวบแล้วก็ถักต่อเลยนะคะ ก็ไม่มี ตอนนี้ก็จะรอในการที่ว่า คุณสุจะถัก อัดอีกทีก็ การต่อแขนนะคะการต่อแขน เมื่อกี้วีโอตัดคุณสุก็มาไม่รู้ทำไมถึงตัด อาจจะมีการคนโทรมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือว่าคุณสุไม่ได้ อัดวีโอ ทีก็งงเนาะ แล้วก็ถักไปเรื่อยนะคะจนก็ไปถึง รักแร้ฝั่งนู้นนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะสามเสาลวดแล้วก็โซ่ห้า จะห้าแล้วเราก็มาสามเสาลวดฝั่งนี้ ไอ้เฟิร์นเขาจะข้ามไปปุ๊บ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 นะเป็นคนขายาวเดินข้ามขายาว เราเชื่อมแล้วเนาะเราเชื่อมแล้วเราก็สบายแล้ว เพียงแต่ว่าคุณสุอัดให้ดูว่า ถึงตรงเราเชื่อมทำยังไงอะไรแต่ถ้าคนที่เคยถักใบเฟิร์นก็ชิวๆนะ โซ่ห้าก็ลง ถักไปนะคะจนถึง อีกฝั่งหนึ่งตอนนี้นะเพราะเราเชื่อมฝั่งนี้แล้วก็ ฝั่งหนึ่ง ก็มีรวบกับไม่รวบ ถ้าไม่รวบก็คือ x ถ้ารวบก็คือข้ามห้าโซ่ห้าข้ามแค่นั้นเองนะคะ ถ้าไม่รวบก็คือ โซ่ห้าและ x นะคะ ถ้ารวบก็คือ โซ่ห้าและข้ามเนาะ โซ่ห้าและข้ามมาอีกมารวบอีกฝั่งหนึ่งแค่นั้นเองนะ ถ้าเราจะเป็นหลักที่เราจำนะ ถ้าเราไม่อยากงงเนาะ เราไม่อยากงงเราก็ต้องจำอย่างเงี้ย หาหลักให้ตัวเองจำนะ พูดไปด้วยให้ตัวเองว่าจำ อะไร เขาเรียกว่าเตือนบันทึกในสมองเรา แล้วเราก็ถักมาจนถึง ตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะ จะถักให้ดูเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ก็ไม่มี อะไรเพราะนั้นเมื่อกี้วีโอมันตัดก็เลย อัดอีกรอบหนึ่งนะคะ จริงๆคุณสุอัดหลายรอบนะกว่าจะได้เนี่ย หรือทำนะคะ โซ่ห้าแล้วก็ ข้ามมา ห้าเสารวบ สุก็ไม่รู้ว่าใบเฟิร์นสุได้อัดไว้เยอะไหมคะสุก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูนะอัดแล้วก็ลง YouTube แล้วก็ไม่ได้เข้าไปสำรวจของตัวเอง เห็นเพื่อนๆบอกว่าอยากดูไอ้ต่อแขนต้นสนที่จริงต่อแขนต้นสนก็ไม่มีอะไรนะ เรา drop ลายไหนแล้วก็ เริ่มลายใหม่เลยต่อเลยผูกเชือกแล้วก็ผูกตรงที่ รอยต่อเสาหนึ่งนะคะ รอยต่อที่เป็นเสากลางตรงแยกแขนนะ ผูกเสร็จแล้วก็ถักตามลายเลย แต่หมายว่าเป็นลายถัดไปนะ คือ เราไป drop ลายอะไร เราต้องรู้ว่าเรา drop ลายอะไรด้วย นะคะเดี๋ยววันศุกร์ก็จะถัก ให้มันถึงแล้วเพราะว่ามันเพิ่งได้4 วิ 3เสารวบนะคะ แล้วก็5เสาข้าม5เสาแล้วก็ข้ามมาแล้วก็3เสารวบ มันแดดจะไหลไล่ตูดละร้อนนะ3ว่า3เสา3เสาธรรมดา แล้วก็2เสาลงให้ได้3เสา2ไม่ใช่2เสา2เสาแยกด้วยโซ่5ก็ถักไป จริงๆไม่มีอะไรซับซ้อนหรอก ถ้าเราเข้าใจ ลายของเขาแต่ละลายนะคะ มันก็จะง่าย ห้าเสร็จแล้วก็ มาเนี่ย3เสารวบแล้วเราก็โซ่3ดอก เหลืออีกดอกนะคะ รอแป๊บนึงเดี๋ยวคุณจะทำให้ดู เสียงพัดลมนะคะ คืออาจจะพูดค่อยเพราะว่า วันนี้บะเย็นแล้วเหนื่อยแล้วทำหลายเรื่องซักผ้าทำกับข้าว2เสาแยกกันด้วยโซ่5แล้วก็อันนี้3เสา3ห่วง3โซ่ ลง3เสาธรรมดา แล้วก็3เสารวบ ถึงแล้วนะคะ โอเค3เสารวบ 3เสารวบแล้วก็โซ่5นะคะ3เสารวบเสร็จแล้วต้องโซ่5ข้ามนะคะ ข้ามมารวบอีก3เสารวบ อีกใบหนึ่ง แล้วก็โซ่3แล้วก็มา3เสา 3เสาธรรมดานะ3เสาธรรมดาแล้วก็มาโซ่3แล้วก็มา2เสาแยกด้วยโซ่5เนาะ แยกด้วยโซ่5 1 2 3 4 5แยกด้วยโซ่5ส่วนจะมีปัญหาใหม่อีกแล้วนะ1 2 3ไหมมันจะหมดแล้วก็จะพันกัน ตอนนี้เราก็ลง3เสา 3เสาธรรมดา3เสาธรรมดาเนาะ3เสาธรรมดา3เสาธรรมดาเสร็จแล้วเราก็3เสา3ห่วงแล้วเนี่ยถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะ แล้วก็ลงตรงนี้3เสาเนี่ย3เสารวบนะคะ ลงตรงนี้3เสารวบเนาะ ลงตรงนี้ ได้3เสาแล้วเราก็ ดึงแล้วเราก็ รวบ แล้วก็โซ่5โซ่5โซ่6ก็ได้นะถ้าเราอยากให้มันฟัง แล้วเราก็ มาตรงนี้ เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ เข้าตรง รีไฟกันนะ ดึงรวบนะดึงผ่านนะ ดึงผ่าน แล้วก็ล็อก นะคะจะเป็นแบบนี้ เขาจะแมนฝั่งนี้ แมนฝั่งนี้ เหมือนกันนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ทำอะไร adopt เข้ามา จุดเริ่มต้นเพราะว่ารวบเราสุดดอกแล้วเรามาจุดเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ตรง3เสาขึ้น3ห่วงแล้วก็3เสาธรรมดา แล้วก็โซ่3แล้วก็ลง2เสานี้ให้ได้3เสาเสาแรกลง2ต้นแล้วก็มาลงอีกต้นหนึ่ง แล้วก็ โซ่3แล้วก็ลง มันก็จะสลับลายกันอยู่แค่นี้2เสากลาง แล้วก็โซ่3ก็3เสา ให้มันได้3เสาแล้วเสร็จแล้วก็ โซ่3โซ่3เสร็จแล้วเราก็ลง3เสา3เสาธรรมดาแล้วข้ามแล้ว x ถ้า3เสา3เสามันจะ เป็นแถวนี้ แล้วก็โซ่5เห็นไหมโซ่5 x 1 2 3 4 5มา3 3ก็อยู่แค่นี้ เนาะโอเคน่าจะเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วล่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็น x พอเราถักมาเนี่ย3เสาตรงนี้ ถึงนี้นะ3เสาเสร็จ ก็โซ่5แล้วก็มา x ตรงนี้แล้วก็โซ่5แล้วก็มา ใส่ตรงนี้ โซ่5เสร็จแล้วก็ลงตรงนี้ ลงตรงนี้ แล้วดึงรวบ ก็ แต่ดึงรวบเสร็จก็โซ่3โซ่3เสร็จแล้วก็รวบตอนนี้ก็เป็นลายนี้ อยู่แค่นี้นะคะอยู่แค่นี้ ไม่มีอะไร นะคะ เราก็จะได้งานเดี๋ยวนะคะจะ ให้ดูเนาะ มันก็จะได้งานเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะก็จุดนั่งดีๆนะงานเป็นแบบนี้ งานเป็นแบบนี้นะคะ หน้าต่ำหลังสูงนะคะ ก็จะใส่สบายเนาะใส่สบายนะ อันนี้คือด้านหน้าเนาะอันนี้คือด้านหลังค่ะ นี่คือด้านหลังนะคะด้านหลังที่เราเชื่อมกันนะคะ ที่เราเชื่อมกันแล้วเนาะงานนี้เดี๋ยวเราก็มา X ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็น ใบนะคะ เป็นใบ ก็เท่ากับว่า1 2 3 4 5 6 7ก็เท่ากับว่าได้14นะคะตัว14นะคะ7หน้าหลังก็เป็น14นะคะ ตัวแขนนี้เราก็จะได้1 2 3 4 5 5ใบนะคะ อีกใบหนึ่งเราจะมาขึ้นตรงนี้ค่ะขึ้นตรงนี้อีกใบหนึ่งนะคะ ขึ้นตรงนี้อีกใบหนึ่งดูว่ามันก็น่าจะโอเคแล้วนะวงแขนน่าจะโอเค เพราะว่าเราก็ใบหนึ่งก็ ประมาณสักเดี๋ยวนะคะคุณสุวัสดิ์ให้ดู3 นิ้ว3 นิ้ว ใบหนึ่ง3 นิ้วค่ะ นี่เราก็จะวัดดูนะคะ ว่าได้3 นิ้วไหม เนาะ ใบหนึ่งก็3 นิ้วพอดีเนาะ ก็จะลงตรงนี้พอดีคือใบหนึ่ง ก็มาเป็นใบนี้ ใบนี้ก็อาจจะ เราอาจจะทดมันเข้ามาหน่อยหนึ่งนะคะ ทดมาเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งก็ แขนเราอาจจะเข้ามาหน่อยหนึ่งนะคะ ก็น่าจะพอดีเนาะ นะคะถ้าเราสมมติว่า ถ้าแขนมันวงเล็กนะคะ แล้วเราไม่อยากทดเข้า เราก็เพิ่มเป็นโซ่เลยนะคะ เพิ่มโซ่เลยนะคะ ตรงโซ่ที่เกาะกันนี้เป็นโซ่6แค่นั้นเองนะคะโซ่6มันก็จะได้เท่านี้เลยโดยที่เราไม่ต้องลดแขนถ้าเราคิดว่าแขนมันโอเคแล้วมันฟ้างแล้วคือไม่อยากลดแล้วเงี้ยนะคะแล้วก็ คือถ้าดอกมันไม่ลงตัวเราก็ทำเป็นโซ่ตรงนี้เป็นโซ่6นะคะอันนี้เป็นโซ่6อันนี้เป็นโซ่6แค่นั้นเองนะคะก็ถ้าว่าขยายวงแขนออกให้เท่านี้แต่ถ้าเราคิดว่าเราเอาเข้าแค่นี้มันจะได้เข้าแค่นี้นะคะเราวัดดูเข้าแค่นี้มันพอดีก็เอาแค่นี้แหละก็เอาเข้านะคะ ลองดูนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ